คิดอีกเพราะว่าไม่ได้ plan ว่าเขาจะตอบอะไรครับก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติรู้สึกว่า เขาพัฒนาขึ้นเยอะตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันก็ดีใจมากดีใจมาก
เมื่อกี้ก็คือกล่าวชมน้องๆบนเวทีเลยนะว่าภูมิใจกับพัฒนาการน้อง
จริง ภูมิใจจริงแบบไม่ได้ fake นะเพราะว่า คือตอนนี้มันเหมือนแบบ มันต้องเป็นเขาเนอะที่มันต้องพัฒนาเองอ่ะพวกผมหรือทีมงานได้แต่แบบพยายามบอกอยู่ที่ว่าเขาจะ catch up มันได้ไหมซึ่งเร็วมากผมว่าเด็กพวกนี้คือ ไม่เสียใจที่เลือกเขามา
พี่ป้อค่ะขอถามนิดนึงเตรียมตัวรับมือดราม่าหลังจากที่มันจะ on air ยังไงบ้างคะ มันอาจจะต้องมีมาบ้างแบบปะปายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ผมว่าผมเรียนรู้ดราม่ามาเยอะมากแล้วผมก็เรียนรู้วิธีการอยู่กับมันมา เยอะจากเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแล้วผมก็เอานั่นแหละมาบอกน้องๆด้วยว่าจริงๆแล้วมันมีทั้งดีทั้งเสียมันอยู่ที่ว่าเราต้องเลือกกรองแล้วเอามาพัฒนาตัวเองบางอย่าง อย่างผมเองก็เป็นคนที่เคยตอบกลับด้วยอารมณ์มาก่อนอะไรเงี้ยวันนี้ผมรู้สึกว่าผมก็เรียนรู้แล้วว่า มันไม่ควรต้องตอบกลับเราควรต้องทำความเข้าใจมากกว่าว่ามันคือโลกของความเป็นจริงมันมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยหรือเขาอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หน้าที่เราคือเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแหละวันหนึ่งเขาจะเข้าใจเองในสิ่งที่เราตั้งใจทำถ้ามันดีพอ ครับ
กับการคาดหวังกับกระแสนิดนึงค่ะพี่บอลค่ะเราคาดหวังไหมเพราะตอนแรกที่เราคุยกันไม่คาดหวังเนาะแต่วันเนี้ย แฟนคลับมาเลยเยอะ
ผมดีใจดีกว่าคือตั้งแต่ตอนทำ KinnPorsche ไม่เคยรู้เลยว่า คาดหวังคืออะไรมันแค่ทำอ่ะทำด้วยความจริงใจแล้วน้องๆตัวเนี้ยทุกคนมันมีความสุขมากตอนนี้มันแบบสงกรานต์ก็ไปอยู่ด้วยกันกลายเป็นกลุ่มเพื่อนใหม่แล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ผูกพันกับมันด้วย ไม่คาดหวังว่า feedback จะขนาดไหนแต่อยากให้คนได้ดูเยอะๆผมเชื่อว่าคนจะรู้สึกว่ามันมีเพื่อนมีน้องมีอะไรให้กำลังใจอ่ะผมว่ามันน่าสนใจมาก
หลังจากนี้ค่ะเพราะมันเป็นรายการเรียลลิตี้เนาะมันก็ต้องมีผู้ชนะหรือเปล่า
หรือว่าทุกคนจะมีผลงานหรือว่ามันจะมีคนผิดหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องเรียนรู้นะครับมันต้องมีการทั้งสมหวังและผิดหวังมันไม่มีทางหรอกที่ทุกคนจะได้เหมือนกันหมดมันก็อยู่ที่พวกเขาด้วยแล้วก็อยู่ที่ว่าความเป็นเขาเนี่ยแฟนๆจะ support ขนาดไหน ก็ต้องอยู่ที่พวกเขาอ่ะผมว่ามันไม่มีทางได้เท่ากันหมดจริงๆแต่เราจะพยายามอยู่แล้วโดยสไตล์ BeOnCloud เราพยายามให้ทุกคนได้มีพื้นที่ได้แสดงความสามารถก็ต้องรอดูว่าใครจะได้อะไรจุดไหนครับอยากให้ติดตาม
อย่างการถ่ายทำตอนนี้มันไปได้
เกินครึ่งแล้วครับเกินครึ่งเพราะเราจะ
แล้วเป็นไงบ้าง
on 22นี้แล้วเนาะ ผมว่ามันครบรสมากอ่ะแล้วเรา on ในเวลา prime time ต้องขอบคุณช่องวันด้วยนะครับที่ให้เวลา สามทุ่มครึ่ง กับเราซึ่ง เป็นเวลาที่ผมคิดว่าเป็นเวลาที่ดีมากแล้วคนน่าจะสนุกกับมันไม่แพ้กับ บทที่เขียนมาเพราะอันนี้เป็น เรียลิตี้ที่ไม่มีการเขียนบท
อยากรู้ค่ะว่าน้องๆคนไหนแบบเสียน้ำตาหรือว่าทุกคนเสียน้ำตาหมด
น้ำตานี่เรื่องเล็กเลยอ่ะผมบอกเลยฮะในเรียลิตี้นี้น้ำตาคือเรื่องเล็กคุณจะเห็นน้ำตาลูกผู้ชายนี่สบายมาก ไม่ขนาดนั้นนะครับไม่ขนาดนั้น
น้องๆค่ะเป็นยังไงบ้าง
น้องๆเป็นยังไงบ้าง จากใกล้จะ on air แล้วพี่กรณ์ก็ชมขนาดนี้
ก็ตื่นเต้นนะครับ มันจะได้เห็นผลงานตัวเองแล้วแหละ แล้ว ก็รู้สึกว่าการถ่ายทำมันสนุกมาก ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามรายการของพวกผมจริงๆครับผม
มองหน้ามองหน้าคุณมองหน้า
ตอนนี้ทุกคนโวยพรหมดแล้วนะไม่กล้า spoil
เดี๋ยวหลุด spoil ดิ ระวัง
แต่ว่าทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนมีความสนิทสนมกัน
ใช่ครับ
ยังไงอย่างน้องๆบางคนที่ได้เห็นคนอื่นอย่างเงี้ยเรามีเห็นข้อดีของคนอื่นแล้วแบบเฮ้ยหยิบมาพัฒนาตัวเองบ้างไหม มีไหมแบบเห็นคนนี้เป็นคนอ่ะอย่างสมมติบอกเออเป็นคนใสๆอย่างเงี้ยมองโลกในสวยเงี้ยมีเราเอาแบบเฮ้ยหรือว่าเราเป็นแบบเขาบ้างดีไหมมีบ้างไหม
จริงๆก็มีบ้างนะครับเพราะว่าแต่ละคนในเด็ก TSC 11 คนเขาก็มีความโดดเด่นมีจุดแข็งจุดอ่อนหรือมีอาวุธที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่า มันมีบ้างอยู่แล้วที่เวลาเราดูเพื่อนๆเราก็เอาข้อดีของเขามาปรับใช้รวมถึงปรับข้อเสียของเราให้ดีเท่ากับคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง
มีใครอยากจะเป็นตัวแทนไหมพูดถึงแฟนๆที่จะรอติดตาม ชมเรียลิตี้ของเรา อ่ะขอสองคนก็ได้สองคน
แต่ว่าคนดูจะแบบได้เห็นอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็อยากจะบอกว่าเรียลิตี้นี้มันจะไม่เหมือนเรียลิตี้อื่นเลยนะครับผมมันมีความ real มากๆคือการที่เราเข้าไปในเซตเนี่ยครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรามีการเตรียมกันไปก่อนมีการเตรียมตัวแต่เรียลิตี้นี้คือเราเข้าไปในเซตเราไม่รู้อะไรเลย เรารู้หน้างานทันที เราก็ต้อง action ทันทีครับ และการที่เราได้ผ่านเรียลิตี้นี้มามันทำให้พวกเราได้เติบโตขึ้นทางด้าน mindset ทางด้านแบบหลายๆเรื่องอะครับผมแล้วผมก็เชื่อว่าคนดูทุกคนก็จะได้เติบโตพร้อมพวกเราด้วยครับ ก็อยากจะฝากโปรเจกต์ TheHiddenCharacter THC ให้กับคนดูทุกคนทั่วประเทศทั่ว global ไปเลยครับผม ครับ
ตัวแทนพูดเสริมได้ลูกนะ ช่วง airtime นะลูกใครพูดก็พูดได้
ก็ผมพูดแล้วกัน ก็อยากให้พี่คอปเปอร์พูดนะครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดพวกเราตั้งใจทำกันมาจริง ๆ ครับ อยากให้แบบทุกคนเห็นการ เนี่ย11 คนน่ะ character ต่างกัน อยากให้เห็นความพัฒนาของแต่ละคนครับ อยากให้ติดตามครับ
สนุกแน่นอน
มีอีกไหมให้ airtime อีกหนึ่ง
เนี่ยคนเนี้ย
เห็นเรา
คนเนี้ย
ก็
คนนี้คนนี้คนนี้
พี่เจพี่เจยกมือ
พี่เจมาพี่เจเข้ามาตรงกลางเข้ามาตรงกลาง
ครับเชิญครับเชิญครับ ครับ
โอ้โหบังโอ้โหบังมิดเลยอ่ะ
โอเคก็ขอฝากรายการ THC ด้วยรู้สึกว่ารายการนี้ มันเป็นความโชคดีของเราด้วยแล้วก็ของแฟนๆด้วยที่แบบเราจะได้เห็นพวกเราในแบบใน part ของที่เป็นตัวของตัวเองอะคือนักแสดงคนอื่นอะอาจจะเข้ามาได้รับบทบาท แล้วเขาก็ต้องแสดงแล้วแบบแฟนๆก็ต้องติดตาม แต่อันนี้คือแบบโชคดีที่แฟนๆแบบอันเนี้ยแค่ดูเราเขาก็รู้จักพวกเราแล้วโดยที่แบบไม่ต้องไปติดตามช่องทางอื่นก็ได้ครับ ก็คืออยากให้มา ดูครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราด้วยนะครับ
ขอนิดนึงแบบว่าเมาพี่ไมค์นิดนึงเพราะว่าพี่ไมค์เป็นพิธีกรร่วมงานกับพี่เป็นยังไงบ้างคะ
แอร์
โอ้
เมาหน่อย
แรกแรก
พี่บอลไม่อยู่
แรกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเต้อะมาคนนี้จัด
ก็ส่วน ผมเป็นคนที่แบบ
เต้มา
คนนี้เขาชอบแซวพี่ไมค์ครับ
คนนี้ครับตัวแซวพี่ไมค์ครับ
คนนี้
ต้องบอกว่า
สุดแล้วคนนี้
ต้องบอกว่าแรก ๆ ก็ ตื่นเต้นหรือแบบเก่งๆหน่อยที่แบบว่าเห็นพี่ไมค์มาเป็นพิธีกรแต่ว่าพอหลังไปพอ อย่างที่เขาบอกครับพี่ไมค์เหมือนเป็นเหมือนแบบพี่ชายเขาคอยแบบค่อยๆสอนค่อยๆอะไรพวกนี้มันเริ่มแบบมีความสนิทสนมอะไรกันมากขึ้นแล้วก็ทีนี้มันก็เริ่มแบบว่าติดในเรื่องในการแซวพี่ไมค์แล้วจะไปแบบเน้นแบบแซวเอ้ย แกล้งพี่ไมค์นู่นนี่นั่นเริ่มเยอะไปหน่อยก็เลยแบบว่า เออมันรู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นครับ มันทำให้แบบว่าตรงนี้จากความเกรงมันเปลี่ยนเป็นความ เขาเรียกว่าอะไร
เอ็นดูเหรอ
สบายใจสบายใจมากกว่าครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่เขาก็แอบดุนะเขาดุจริงไหม
อืม ไม่ดุ
ไม่มีเลย
กลัวเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลยครับผม
ไม่กลัวเขาพี่น่ารักครับ
อ่า
เดี๋ยวมีใครยังไม่พูดบ้างอะไรเงี้ย
คนอื่นแม็กพูดยังจ๊ะพูดยังแม็กพูดยัง
ยัง
ยังแม็กไงพูดมาแม็กมาตรงกลาง
เอามาใครที่ยังไม่พูดลูกมายืนข้างหน้าเลยให้พูด
ขอยืนนี่พูดขอพูด
พูดไหน
อ่ะเจ๊ก่อนได้ลูกฝากก่อนเลยลูก
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม รายการ THC TheHiddenCharacter นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนบอกไปว่าพวกเรา 11 คนเนี่ย character ไม่เหมือนกันเลย แต่ละคนคือไม่รู้จักกันมาก่อนด้วยแล้วมาอยู่รวมกันแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนมันต้องเกิดความสนุกตื่นเต้นลุ้นระทึกแน่นอนครับ
ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ TheHiddenCharacter ครับ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
ช่องทาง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 มาพูดช่องทาง
ครับผมก็ 31 ครับ
ช่องวัน
ไอชีครับ
ไอชีไอชีไอชี
ช่องไอชีอีแล้วก็ช่องวันนะครับผมติดตามได้
เสาร์ที่22
วันเสาร์ที่ 22 นะครับผม
ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มครึ่งไอชีอี 4 ทุ่มครึ่งไอชีอี 4 ทุ่มครึ่ง
ไม่ได้บอกบทไม่ได้บอก
ไม่ได้พูดครับคิดไปเอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ